ป้ปุยฝ้ายสวัสดีดีค่ะสวัสดีค่ะนางสวยขึ้นไหมอะที่ไม่เคยเอามาบอกเฮ้ยพี่มดมันมีครีมตัวหนึ่งที่ทาก่อนนอนให้แบบเหมือนล l ปปิ้ง g m ส s ์แล้วมันดีขึ้นมาตื่นมาคือต้องบอกว่าฝ้ายเป็นคนขี้เกียจทุกอย่างเห็นเห็นบางคนเห็นคิดว่าโอ้ต้องดูแลเตียงเยอะมากแน่เลยจริงๆเป็นคนขี้เกียจไอประเทศแบบว่าครีมสักสี่ซ่าห้าตัวทาอันนี้เสร็จแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่เอาพี่ทุกวันนี้ไปอาบน้ําก็เก่งแล้ว ไม่ชอบดูแลตัวเองเป็นชนีที่ไม่ดูแลตัวเองใช่ไง่ายไลุยแต่ทีนี้เนี่ยก็ด้วยความโชคดีฝ้ายรู้จักกับเจ้าของแบรนด์แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีตัวใหม่สูตรใหม่เอาไปทาดูเชื่อพี่แล้วก็อลองๆดูก็ได้เพืนตัวเดียวจบเราก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายสําหรับเราล้วก็ทาไปเรื่อยแกก็บอกว่าทา้นนะเลยตอนกลางคืนเป็นสลิปปิ้งมาส์กนะฝ้ายทาไปคือปกติฝ้ายคนแพ้ง่ายแต่กลายไปว่าทาตัวนี้เราไม่แพ้ฮะนี่ไม่แพ้ค่ะตัวเนี้ ไม่แพ้เราประทามาเรารู้สึกคืนแรกที่ใช้ไม่ได้เวอร์แต่ว่าตื่นมาแล้วหน้ามันนุ่มมันชุ่มชื้นขึ้นและเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันเครื่องสำอางมันติดทนอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วมันเหมือนว่าเขาไปฟื้นฟูทําให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาผดผื่นคันหรือฝ้ากระริ้วรอยต่างๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวมันแข็งแรงขึ้นมันเกิดเรื่องเหล่านี้ได้ยากเราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันปลอดภัยทาแล้วเราไม่แพ้ชอบแล้วก็ทาตัวเดียวบางคนเขาก็บอกว่าทาแต่ก่อนนอนใช่ไหมเฮ้ เย์นเลยค่ะเป็นสลิปปิ้งมาร์กไปเลยค่ะเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันสามารถทารอบดวงตาได้หนูก็เป็นไอครีมด้วยเป็นทาคอทาอกทาทาหมดเลยตรงนี้ความเปลี่ยนแปลงคือเมื่อก่อนหน้าไอ้ฝ้ายอ่ะเป็นผลเป็นดูดยแล้วก็แบบไม่แป้งอ่ะทาเข้าไปแล้วมันลอยมันไม่ติดเลยแล้วก็หน้าคล้อยหน้าไฟคล้อยแล้วมันจะมีฝ้ายจะมีรอยแดงๆเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นสิวแล้วมันก็ทิ้งรอยเอาไว้ซึ่งตัวนี้ฝ้ายใช้แล้วฝ้ายรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะแล้วมันมีตัวนางเอกนะสเตมเซ